ถ้าคุณกำลังฟังเรื่องนี้อยู่คนเดียวในตอนกลางคืน และบ้านที่คุณอยู่เงียบผิดปกติ ลองฟังให้จบ เพราะบางครั้ง สิ่งที่ยังไม่ถูกพูดถึงอาจยืนอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด กานต์กับพลอยแต่งงานกันได้ไม่ถึงปี ทั้งคู่ตัดสินใจซื้อบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งในชานเมือง ราคาถูกกว่าบ้านละแวกเดียวกันอย่างเห็นได้ชัด นายหน้าบอกเพียงว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนอยู่มาก่อน และเจ้าของเดิมเสียชีวิตไปนานแล้ว กานต์ไม่ซักถามรายละเอียด เขามองว่าบ้านเก่าคือบ้านที่มีเรื่องราว ส่วนพลอยตั้งแต่ก้าวเข้าไปครั้งแรก เธอรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก แต่ก็เลือกเชื่อสามีมากกว่าความรู้สึกของตัวเอง คืนแรกที่ย้ายเข้าอยู่ พลอยฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเตียง ใส่ชุดแต่งงานเก่า สีขาวหม่น เปื้อนคราบสีน้ำตาล ทั้งผ้าที่ขาดเป็นรูหลายจุด ผู้หญิงคนนั้นไม่พูดอะไร แค่ยืนมองกานต์นิ่ง ๆ ด้วยสายตาเคียดแค้น ก่อนภาพทั้งหมดจะหายไป หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์แปลก ๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ของในบ้านถูกย้ายตำแหน่งโดยไม่มีใครแตะ กระจกในห้องน้ำมีรอยหมึกที่จางหายแล้ว มองเห็นไม่ชัด คล้ายมีใครเขียนข้อความบางอย่างทิ้งไว้ พลอยเริ่มรู้สึกเหมือนมีใครบางคนอยู่ในบ้านตลอดเวลา โดยเฉพาะเวลาที่เธออยู่กับกานต์ตามลำพัง อยู่ดีๆ เธอก็ขนลุกโดยไม่มีสาเหตุ และทุกครั้งที่เธอพูดถึงเรื่องนี้ กานต์มักตอบเพียงว่าเธอคิดมาก คืนหนึ่ง ขณะพลอยจัดของในห้องเก็บของ เธอพบกล่องไม้เก่าใบหนึ่ง ภายในมีชุดแต่งงานผู้หญิงเก็บไว้อย่างทนุถนอม ทั้งผ้าที่ขาดเป็นรูหลายจุด และมีกลิ่นอับผสมกลิ่นดินติดแน่น พลอยรู้สึกแน่นอกอย่างอธิบายไม่ถูก คืนนั้นเธอฝันถึงผู้หญิงคนเดิมอีกครั้ง คราวนี้ใกล้พอให้เห็นว่าผิวของเธอเป็นสีขาวซีดปนเขียว ดวงตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดออกมา เช้าวันต่อมา พลอยเริ่มค้นประวัติบ้านหลังนี้ จนพบว่าผู้หญิงที่เคยอยู่ที่นี่เสียชีวิตในวันแต่งงาน ว่าที่เจ้าบ่าวไม่มาร่วมพิธี และไม่นานหลังจากนั้น เธอก็จบชีวิตตัวเองในบ้านหลังนี้ ชื่อของผู้หญิงคนนั้นคือ ออนปรียา ชื่อเดียวกับแฟนเก่าสมัยมัธยมของกานต์ เมื่อพลอยถามตรงๆ กานต์เงียบไปนาน ก่อนยอมรับว่าเขาเคยคบกับออนปรียาจริง และรู้ความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก่อนย้ายเข้าไม่นาน เขาไม่บอก เพราะคิดว่าอดีตที่จบไปแล้วไม่ควรถูกขุดขึ้นมา เขาไม่รู้เลยว่าความเงียบของเขาคือสิ่งที่ทำให้ออนปรียารู้สึกว่าถูกทิ้งอีกครั้ง คืนนั้นขณะกานต์นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น พลอยเดินเข้ามาในห้องนอน และเห็นออนปรียายืนอยู่หลังสามีในระยะใกล้มาก ร่างของเธออยู่ตรงหัวเตียง หันหน้าเข้าหากานต์ ใบหน้าอยู่ใกล้ไหล่เขาเพียงไม่กี่คืบ สายตาของออนปรียาจับจ้องที่กานต์ โดยไม่สนใจว่าพลอยยืนอยู่ตรงนั้น พลอยพยายามเรียกสามี แต่เสียงไม่ออก และในจังหวะเดียวกัน เธอรู้สึกเหมือนมีแรงมาบีบรัดที่ลำคอ ลมหายใจขาดห้วง ร่างทรุดลงกับพื้น ภาพสุดท้ายที่เห็นคืออรปรียายิ้ม พลอยรอดชีวิตมาได้ แต่เธอไม่กลับไปบ้านหลังนั้นอีก เธอขอแยกจากกานต์ ไม่นานหลังจากนั้น กานต์ถูกพบว่าเสียชีวิตในบ้านหลังเดิม ตำรวจไม่พบรอยการทำร้าย ร่างของเขานอนอยู่ในห้องนอน และในกระเป๋าเสื้อมีรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เป็นรูปเขากับอรปรียาในชุดนักเรียน ด้านหลังรูปมีข้อความที่เขียนด้วยรอยหมึกที่จางหายแล้วมองเห็นไม่ชัดว่า จะอยู่ด้วยกันตลอดไป บางครั้งสิ่งที่ตามมาหลอกหลอนไม่ใช่ผี แต่คืออดีตที่ยังไม่ถูกเลือกให้จบ และถ้าคุณกำลังเก็บเรื่องบางอย่างไว้ในความเงียบ อย่าคิดว่ามันจะหายไปเอง ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าแบบนี้ กดติดตามไว้เงียบๆ แล้วเจอกันในเรื่องถัดไป